สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กสิพาพี่น้องนะครับ มาใส่ปุ๋ยนะครับ หลังจากอายุมันได้ 2 เดือนนะครับผมเดือนหนึ่งเขาใส่ไปแล้วนะครับ หลังจาก 2 เดือนนะครับมีอายุครบ 2 เดือนแล้วนะครับ พี่น้องก็คิดว่าจะใส่ปุ๋ยอย่างน้อต่อบาทนี่นะครับผมจะแนะนำเป็นปุ๋ยสูตร 15 15 15ละกะ18 45นะครับเรียกใส่ตัวใดก็ได้นะครับผมเพราะว่าให้มีตัวถ่ายเขามาพ่วงน้ำนะครับผมให้มีตัวถ่ายเขามาพ่วงน้ำในช่วงอายุ 2 เดือนนี่มันเขาจะเริ่ม เปลี่ยนจากรากเนี่ยกลายเป็นหัวนะครับผมเปลี่ยนจากรากให้กลายเป็นหัว นะครับ เพราะว่าสูตรนี้นะครับ ทดสอบทดลองมาหลายๆปีแล้วนี่ สูตรนี้เนี่ยได้ผลดีนะครับ เพิ่มผลผลิต ก็คือช่วงที่ 2 อายุมันได้2 เดือนนี่ สำคัญนะครับสำคัญนะครับ สำคัญเบิดนั่นแหละนะครับในแต่ละช่วงแต่ว่าช่วงนี้ก็สำคัญเพราะว่าเพิ่น จะเปลี่ยนจากรากเนี่ย จะกลายเป็นหัว จากหัวเปลี่ยนจากรากจะกลายเป็นหัวมันนะครับผม ก็เลยแนะนำให้ใส่สูตร15 15 15 กับ 18 45 ให้เรียกเอานะครับผมถ้าเป็นในรูปแบบปุ๋ยเม็ดนะครับผม บัดที่นี่นะครับให้ใส่ควบคู่ไปกันกับ ฮอร์โมนระเบิดหัวมัน อายุนะครับฟังด้วยครับอายุ 2-4 เดือนนะครับผม มันเป็นของ ยี่ห้อเพชรดำนะครับเป็นของยี่ห้อเพชรดำนะครับ นำมาฉีด นะครับนำมาฉีด เป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับใส่ควบคู่กันกับบำรุงทางดินนำนะครับสูตร15 15 หรือ 18 45 ก็ได้นะครับใส่หยอดตามโคนเหงาแล้วก็เฮาก็ใส่ฮอร์โมนฉีดไปนำนะครับ ทุก 10 ถึง 15 วันนะครับผู้ใดมีเวลาก็ฉีด 10 มื้อฉีดเทื่อนึงนะครับเพราะว่าฮอร์โมนน้ำบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำเป็นฮอร์โมนน้ำนะครับ ก็คล้ายๆกันกับ ปุ๋ยสูตร4600บ่เกิน 10 ถึง 15 มื้อนะครับเพิ่นก็จืดจางนะครับเพราะว่าเพิ่นได้รับ เฮาฉีดแต่ทางใบนะครับเพิ่นก็สิเบิดฤทธิ์เร็วนะครับเฮาก็ฉีดอย่างต่อเนื่องเอานะครับผมอยากให้ได้ผลผลิตสูงๆเฮาก็ฉีดอย่างต่อเนื่องนะครับฉีดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จนกว่าจะวิทย์ไปอายุ 2 เดือนที่เข้า 3 เดือนก็จังเปลี่ยนแบบใหม่นะครับผมในช่วงนี้นะครับ หรือนะครับหรือใส่25 55 ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับฉีดก็ได้นะครับหลังจากที่เขาใส่ปุ๋ยไปแล้ว นะครับผม เพราะว่าตัวปุ๋ยเขียว25 55นี่ก็มีตัวถ่ายพ่วงมานะครับผมเพื่อกระตุ้น นะครับเพื่อกระตุ้นให้รากนี่กลายเป็นหัวนะครับในช่วงนี้เฮ็ดให้ผลผลิตเฮานี่สูงนะครับผม สูตรที่ผม แนะนำถ้า พี่น้องผสมเองเนี่ยให้ ถ้าพี่น้องผสมเองนี่ใส่ ปุ๋ยเขียว2555ผสมน้ำยาเลี้ยงรากเข้าไปนำนะครับน้ำยาเลี้ยงรากจะเฮ็ดให้รากยาวเฮ็ดให้หัวยาวนะครับผสมฉีดเข้าไปพร้อมเลยนะครับถ้าเป็นปุ๋ย เกล็ดที่พี่น้องนำมาผสม ฉีดบำรุงอยู่เรื่อยๆนะครับกระป้าบ่ได้ครับตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยเขียวนี่ก็ดีคือกันนะครับฉีดบ่เกิน 3-4 มื้อเขียวงามนะครับ แล้วก็ผสมน้ำยาเลี้ยงรากเพื่อให้เพิ่นแท่งรากออกได้ไกลนะครับหากินได้ไกลจากรากจะกลายเป็นหัว นะครับจากรากจะกลายเป็นหัวมันนะครับ มันจะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูงนะครับ เฮ็ดให้หัวมันเฮาดก นะครับ ตัวนี้มันเป็นสายพันธุ์81นะครับสายพันธุ์81เพิ่นจะใหญ่เร็วแน่นะครับผมจะใหญ่เร็ว แล้วก็หัวใหญ่หัวยาวน้ำหนักดีคือกันนะครับผมเปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีนะ จะว่าได้ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่เฮากำลังปลูก นะครับพอดีพอดีครับพี่น้องเป็นช่วงที่เฮากำลังปลูกพอดี ก็เลยได้มารีวิวมาเว้าสู่พี่น้องฟัง แต่ละขั้นตอนในช่วงจังหวะแต่ละขั้นตอนได้นะครับปีที่แล้วเฮ็ดบ่ทันนะครับ ถ่ายลงบ่ทันปีนี้นะครับเฮ็ดไปพร้อมๆกันนะครับผู้ใดอยากได้ผลผลิตสูงๆผู้ใดอยากได้ผลผลิตหลายๆนะครับให้เขามาติดตาม ให้เขามารับชมเพราะว่ามีหลายสูตรแล้วก็สิลงเป็นหลายๆสูตร ให้พี่น้อง ฟังแล้วนะครับเบิ่งแล้ว คิดว่าสูตรใดนำไปเฮ็ดได้ก็นำไปเฮ็ดนะครับผม อันนี้ในรูปแบบของ การหยอดปุ๋ยใส่ควบคู่กับฮอร์โมน นะครับผมอยากให้ได้ผลผลิตสูงๆอยากให้ได้ผลผลิต 10-15 ตันนะครับ เฮาต้องเฮ็ดจังใดนะครับคือผมเว้าละขั้นตอนแรกผมก็ ลงไปแล้วนะครับผมลงไปแล้วขั้นตอนแรกๆนะครับก่อนเฮาสิมา ไถก่อนเฮาสิ มาปลูกเฮาบำรุงดินไปเฮาก่อนนะครับขั้นตอนแรกก็สำคัญนะครับ แล้วบัดที่นี่อายุช่วง2 เดือนแล้วให้เปลี่ยนเป็นปุ๋ยตัวนี้นะครับ18-45 หรือ 15-15 แล้วก็ฉีดควบคู่กับฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับผมหรือนะครับ หรือใส่ในรูปแบบปุ๋ยน้ำ นะครับ เอาเป็นปุ๋ยเกล็ดมาละลายน้ำฉีดนะครับผสมกับน้ำยาเร่งรากนะครับผมได้ลงไปหลายๆคลิปอยู่นะครับให้พี่น้องเขาไปเบิ่งนะครับกดติดตามแล้วก็เขาไปเบิ่งนะครับอยากให้ได้ผลผลิตสูงๆนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเขาไปเบิ่งคลิปสูตรต่างๆที่ผมได้ลงไว้นะครับได้ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีนะครับได้นำมารวบรวมมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับผม ในช่วงนี้นะครับช่วงอายุ2เดือนนี่ ถ้าอยากได้ให้ได้ผลผลิตสูงๆอยากให้หัวมันใหญ่ๆภายในอายุ4เดือนนี่หัวทอแขนทอขานี่ให้พี่น้องนำฮอร์โมนระเบิดหัวมันอายุ2ถึง4เดือนมาฉีดควบคู่ไปนำฉีดจนกว่าจะครบ4เดือน นะครับหรือนะครับ บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่าผสมใส่ปุ๋ยเขียวได้บ่ได้ครับพี่น้อง ปุ๋ยเขียวเขาก็เอาน้ำมาผสมได้นะครับผสมฉีดไปน้ำฮอร์โมนไปเลยก็ได้นะครับฉีดทุก10มื้อนะครับ เอาฉีดทุก10มื้อหรือฉีดทุก15มื้อแล้วแต่พี่น้องสะดวกอย่างหน่อยๆก็ให้เดือนหนึงให้ได้ฉีดจัก2เทื่อแน่นะครับผมนำปุ๋ยเขียวกับ ฮอร์โมนระเบิดหัวมันมาผสมใส่กันผสมกับน้ำยาเลี้ยงรากฉีดเที่ยเดียวเลยทุก10มื้อก็ได้นะครับเดือนหนึ่งฉีดประโยชน์3เที่ย2เที่ย3เที่ยนะครับ ขั้นต่ำนี่2เที่ยนะครับให้พี่น้องฉีด นะครับ เพื่อกระตุ้นให้หัวมันนะครับเพิ่นขยายตัวได้ดีนะครับ ได้ทั้งใบแน่ได้ทั้งดินแน่นะครับ ผลผลิตเขาจะได้สูงๆนะครับผม ไร่หนึ่งกับเป็น10ตันต่อไร่นะครับเฮ็ดลองเบิ่งซะก่อนจะว่าเฮ็ดบ่ได้นะครับเฮ็ดได้ครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องบ่ฮู้จักสูตรว่าเฮาสิเฮ็ดจังใด บางคนก็นำแต่ปุ๋ย ฮอร์โมนน้ำมาฉีดเดี๋ยวละเที่ย ฉีดดูๆครับฮอร์โมนน้ำนี่คือจำเป็นนะครับฉีดดูๆเพื่อรอเลี้ยงนะครับใบลำต้นเพิ่นนี่ให้เพิ่นขึ้นให้เพิ่นงามเร็วนะครับ ให้เพิ่นมีการเจริญเติบโตดีนะครับมันเฮางามนะครับหัวก็สิออกดีนะครับมอนว่าสิบำรุงแต่ต้นแต่ใบอย่างเดียวบำรุงทั้งดินน้ำนะครับให้หัวมัน ได้มีปุ๋ยไปกินน้ำนะครับให้ทั้งดินน้ำสำคัญครับ สำคัญทุกขั้นตอนนะครับ เขาจะลำบากแน่การปลูกมันเนี่ยจนกว่าอายุจะครบ4เดือนนี่นะครับ เขาเล็ง นะครับหลังจาก4เดือนไปแล้วก็จะบ่ลำไรในการใส่ปุ๋ยนะครับก็ใส่แน่นิดหน่อยเสริมเข้าไปนะครับเสริมเข้าไปนะครับช่วงอายุ4เดือนแล้วเขาจังใส่ปุ๋ย0060นะครับผสมกับปุ๋ยอีกหลายๆตัวที่ผมจะแนะนำนะครับเฮ็ดกันไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง ช่วงนี้อายุมันถ้าได้บางคนปลูกไปแล้วอายุครบ2เดือนแล้วนะครับไปเฮ็ดคือผมเว้าไว้แหละครับนำปุ๋ยสูตร15มาหยอดหรือว่า18 45มาหยอดแล้วก็ฉีด ฮอร์โมนน้ำหรือว่าฉีดปุ๋ยน้ำกระตุ้นไปนำ นะครับผสมกับน้ำยาเร่งรากเข้าไปพอสูตรเทคนิคผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปในเฮ็ดให้รากเพิ่นยาว หัวมันก็สิได้ยาวตามไปด้วยนะครับจากรากจะกลายเป็นหัว นะครับผม อายุมัน2เดือนเริ่มเป็นหัวแล้วครับพี่น้องลองขวดเบิ่งได้นะครับ เริ่มจาก เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับเป็นรากฝอยเริ่มจะกลายเป็นหัวท่อปากกาแล้วนะครับช่วงนี้เขาบำรุงได้ อายุ4เดือนหัวมันใหญ่แน่นอนนะครับทดสอบทดลองมาแล้วกับมันระยะสั้น มันระยะสั้นก็คือมันไหหน้านะครับอายุ4เดือนหัวทอแขนทอขาแล้วแต่ถ้าเขาเฮ็ดกับมันปีนะครับน้ำหนักให้กี่ดีให้กี่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเขาใส่เวลาในการกลัวจะได้ถอน 8 เดือน 10 เดือน 12 เดือนกว่าจะครบปีนะครับเฮาบำรุงไปเรื่อยๆน้ำหนักดี หัวใหญ่น้ำหนักดีหัวยาวนะครับ ได้ไร่ละ10 ตันแน่นอนครับพี่น้อง ครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ